Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's all right because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. Well, that's all right because I love the way you lie. I you what it I to you บ้านจะเลาะนะครับตัวนี้เราวันนี้เราเอาเรือใหญ่ไปเลยนะครับเครื่อง150แรงนะครับตัวนี้เลนเจอร์นะครับตัวนี้แม็กใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูปลากันที่ส่วนสีครับหมู่บ,บ้านจะเลาะนะครับ let จะใช้กบสีขาวส้นมนะครับวัวนี้อีกมีหลายสีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับขึ้นมาแล้วครับมากรมันลื้อรวมไม่เคยทำให้สิ่งหวังนะครับเมื่อกี้ช้าไปแล้วนะครับแต่ไม่โดนเดียวครับตัวนี้ครับตัวนี้โดนเต็มๆเลยครับตัวใหญ่เราไม่เอาครับเราตัวเดียวเลยครับ <gas> เต็มคำนะครับเดียวอยู่ Tied my soul into a knot And got me to submit So when I got away i